คำต่อไป อาสา อาสา คำต่อไป อำนาจ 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 คำที่เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้วคะ สิบเก้า ต่อไปสิบเก้า คำต่อไป อำมาตย์ อำมาตย์ อิจฉา อิจฉา
Buat utara tamat tamu. นี่ไงไอ้ที่กูเป็นเมนนอกคือเรื่องจริง
ต่อไป อิจหนาระอาใจ อิจหนาระอาใจ
ในที่สุดก็มาให้ฉันสักที อะไรนะ
ต่อไป อิทธิพล อิทธิพล คำต่อไป อิทธิฤทธิ์ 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 อัศจรรย์ คำต่อไป อาจารย์ อาจารย์
爱与不爱都很坦白，我好奇你很呆呆，好奇像个怪胎，喜欢你世俗，格格不入例外，也喜欢你疯狂，也像个小
หนึ่ง
คำต่อไป อาณาจักร อาณาจักร อาณาจักร
喜欢你对感情
หอกลัวมาทางไหนวะ
喜欢你坦坦荡荡
เฮ้ยหนึ่งถึงสิบห้าถูกเลยเฮ้ย
我好奇你很呆呆
ตาย
ไอ้พูดคนดู
สิบเก้า โอ้ my god มันก็มาแอส
喜欢你疯狂，也像个
อันดามันปัง อันตรายปังอับเฉาปังอับรางอับรักไวโอเลต แอล กันไวโอเลตโอเคปัง อาร์
喜欢你坦
อาจารย์อาจารย์เราหันเรียนกรันโย อาจารย์ อาจารย์ยักษ์ อาณาจักรอาณาจักรก่อน อาจนาย อริยธรรม อารอน อารอยธรรม อารักขา อาวรหนึ่ง อาวุธ อาวุธ อา อาสัน อา